เช้าวันศุกร์เดือนกุมภาพันธ์ ต้นเดือนพี่น้อง วันที่สาม เมื่อนี้บาวโอเล่ก็มา โอเคบ้านทุ่งและสกลนคร มาเอาบอแหนแดง เมื่อนี้ก็จะเอาแหนแดงไป ขยายบอ จากเพาะมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ นี่ครับ มันยังสิละ อันนี้ก็ผู้เฝ้าแหนแดง <laughs> นี่ครับ <coughs> ขยายบอ ต้องขยาย ใจเย็นๆ นี่ก็คือบอที่ผมเอามาขยายนี่ครับ เอาน้ำเขาไว้ก่อน นี่ครับในสวนบักพร้าว ครับ มาขยายไว้นี่นี่ นี่ละ ข้างบนก็ใส่ไปแล้ว บรรยากาศมาขยายไว้ในสวนด้านใน ข้างนอก ข้างนอกมันสิน้ำบ่ค่อย อยู่เวลาอากาศร้อนๆมาน้ำมันก็หมดไป นะครับได้มาไว้ข้างใน เอานี่แหละครับ ปล่อยกับโลกยังสิแหล้ว ขยายพันธุ์แหนแดง สวนตะบูนบาโอเล่ขยายไป นี่นะครับ แล้วก็ไปเยอะแยะของมันเอง ภายในหนึ่งเดือน นี่ นี่คืออาหารสันดีของมัน ฟาง เดี๋ยวจะไว้ยังสิ นี่แหละครับ ไว้เป็นจุดเป็นจุด นะครับ โอเคบ้านทุ่งจังสิละ